ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่เห็นโฟกัสไปเลย เราก็ไม่ได้โฟกัสไปเลยนี่ ตอนนี้เราโฟกัสไปที่ลูกสาวเรา เราดีไหม โฟกัสไปที่อุ๋งอิ๋ง ยืนหนึ่งอุ๋งอิ๋ง แล้วก็โฟกัสไปที่สาวน้อยกับบอสโจ โฟกัสไปกับบอสโจกับลูกสาวเราดีไหม โฟกัสไปที่ บอสโจกับลูกสาวเราสองคน เวลาบอสโจเล่น ออกคลิป ถ่ายคลิปกับลูกสาวเราเข้าไปดู แล้วถ้า เอ่อ เอ่อ ช่องอื่นๆเราไม่เข้าไปดู เราจะดูเฉพาะบอสโจกับลูกสาวเรา ตัดปัญหาพี่รันว่าอย่างนี้จะโอเคกว่านะ มันจะได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ช่องของ เอ่อ เอ่อ ช่องที่เราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่าน น้องดาวพี่รันเข้ามาฟังดู อืม เออ เพิ่งเข้ามาฟังพี่รันพูดเศร้าจังค่ะ น้องดาวยินดีต้อนรับจ้ะ ถ้าเราไปดู ถ้าเราไปดูทุกคลิป ทุกคลิปเราไปเห็นเรา คือถ้าเราเข้าไปดูคลิปช่องที่เขาเชียร์คนใหม่เนี่ย เออ เชียร์เด็กใหม่ เชียร์เด็กใหม่เนี่ย เชียร์คนใหม่เนี่ย เราก็ไปเห็นเขา เวลาเราเข้าไป ไปพูด เวลาเราไปพูด เราก็พูดอะไรไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ คือเรา เรา เราไม่ต้องไปพิมพ์อะไร ไม่ต้องไปพิมพ์ตอบโต้หรือไม่ คือไม่ดูอ่ะ ไม่ดูได้ยิ่งดีอ่ะ อืม เออ หจก.จะไหว จะไหมพี่รัน สาวน้อยมี เอฟ ซี กลุ่มเดียวดูตัวอย่างเสดิร์ดแบนหน้าเวทีคนน้อยมาก ทุกวันนี้ เอ่อ น้องแขกทุกวันนี้เราก็ดูแค่คลิปน้อง เอ่อ เราก็ดูคลิป เราแค่ดูคลิปน้อง คนอื่นเราไม่ดู คิดถึงนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ทูน ติดตามแต่ช่องพ่อนนท์ยายไลพ่อแม่องค์อิง หลักๆจะดันใครก็ยังไง เอ่ย อยากดัน อยากดันใครก็ ก็ช่างยังไงก็อีหลาทั้งใจครับ เออ คุยเรื่องอะไรกันเนาะ อืม เออ เชียร์ไม่ว่าแต่มันแซะลูกสาวเรานี่ครับ มัน มัน มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว พี่รันว่าเขามี เอฟ ซี ใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็เป็น เอฟ ซี เก่า หรือถึงเราไม่แซะเขา เขาก็แซะเรา แต่ถ้าเราไม่แซะเขา เขา เขาก็ไม่น่าจะมาแซะเรานะ พี่รันว่านะ ถูกต้องครับ ตอน ตอน เอ่อ ตอนอยู่ก็อย่ามาแซะลูกสาวเรา แล้วจะมาบูลลี่ลูกสาวเราด้วย นี่จะไม่ให้เราออกตอบโต้มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แล้วก็มี ตอนนี้มีคนไปบูลลี่มือลูกสาวเราด้วยไม่ใช่เหรอ น้องอานนท์สวัสดีจ้ะ อืม ตอนนี้ยึขึ้นศาลกันอยู่นะจ๊ะ ภาพ เจ้าภาพขาดทุน เขาเบี้ยวค่าจ้าง ผมเห็นพี่เคโพสต์อยู่ อ๋อ เก่งจริงก็อย่าลบ สวัสดีค่ะแอดเกียง เก่งจริงก็อย่า อย่าลบคอมเมนต์และบล็อก เอฟ ซี ที่บอกยืนหนึ่งอุ๋งอิ๋งนี่แหละมันไม่พอใจก็ตรงที่ไปตรงที่ไปไปบล็อกบล็อก เอฟ ซี คำว่ายืนหนึ่งเนี่ย ที่จริงเออมันมันมันสามารถที่จะพูดได้แล้วก็ ใครจะยืนหนึ่งใครมันสามารถพูดได้ในไลฟ์อะไม่ควรจะบล็อกอะคือไม่ไม่มีการบล็อกอะดีที่สุด เอออันไหนเข้าข้อกฎหมายก็เล่นงานข้อกฎหมายเอากฎหมายเขาเล่นงานมันก็จบแค่นี้เอง อืม ก็ปล่อยอิสระเสรีในการพิมพ์อะในการพิมพ์ในการเม้มอะ เอฟ ซี จะตีช่องก็ให้เขาตีกันสิหัวไม่แตก หัวไม่แตกแน่นอน ช่องไม่ปิดแน่นอน เออ อ่า ลูกตูลูบอกว่าเขาแซะเราก่อนครับแม่รัน ผมเลาะไปทุกช่องผมเห็นหมดครับ ยืนหนึ่งนี่แหละ ผมไปถาม เอฟ ซี อุ๋งอิง ยืนหนึ่งนี่แหละ ผมไปถามมาแล้วว่าทำไมถึงพิมพ์ยืนหนึ่งไม่ได้ ใช่ครับ ช่องใหญ่ถ่ายน้องเราสบายใจก็ดูช่องนะ เออ น้องปอ ใช่ครับ ช่องไหนถ่ายน้องเราก็เราก็สบายใจก็ดูช่องนั้นจบสบายใจ ก็พี่รันถึงตรงเนี้ยใครบูลลี่มือลูกสาวค่อย มันมีน่ะ อืม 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 ก็เอาเป็นว่าพี่รันว่านะ ก็ให้กำลังใจน้องโจ ให้กำลังใจน้องโจ เวลาน้องโจถ่ายคลิปกับลูกสาวเรา เพราะลูกคู่บุญคู่บารมีเนี่ย เรายังไงเราก็ต้องให้กำลังใจน้องโจอยู่แล้วล่ะ เอฟ ซี ที่ไม่ดี เอฟ ซี สายปมสายป่วนนั่นเราก็ต้องแยกแยะนะ เออ ต้องแยกแยะ ต้องแยกแยะ อืม เพราะ F เพราะบอสโจไม่ได้มาว่าให้ เอฟ ซี สายยืนหนึ่งสายพลังบวกสายพลังเงียบ เพราะบอสโจเขารู้ว่ากลุ่มพลังเงียบเนี่ย มันเป็นกลุ่มสายยืนหนึ่งลูกสาวเรา รักเธอไม่มีข้อแม้เขารู้ เขาให้เกียรติเขาให้เกียรติ เอฟ ซี เขารัก เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาน่ะ ห้ามไม่ได้มันพูดไม่ได้ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาที่เข้ามา เอ่อ ในโลกโซเชียลมีเดียมันห้ามไม่ได้จริง พวกเกรียนน่ะ พวกเกรียนคีย์บอร์ดอะ เดินทีละก้าว เมื่อก่อนไม่เสียดายเงินนะที่ซื้อกลุ่มปิด แต่ตอนนี้บอกตามตรงเสียดายเงิน เอาเงินไปโอนผ้า บ้านฮักสนับสนุนมาลัยให้ลูกสาวดีกว่า อันนี้ต้องโจ บอสโจต้อง ต้อง ต้องหาหนทางแก้ไขแล้วล่ะ อืม กลุ่มปิดเนี่ย มัน มันสร้างรายได้มหาศาลเลยนะ อืม เหมือนเดิมดีที่สุด เหมือนเดิมดีที่สุดนะ วันแรกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น วันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว น้องดาว เอฟ ซี คนใหม่เขาชมว่าฟ้อน ฟ้อนก็งาม ร้องก็เสียงดีมีครบ อันนั้นปล่อยเขาไปเหอะ พี่รันว่า อันนั้น อันนั้น นั่นก็อวยเกิน อืม น้องที คนมาดูสาวน้อยเพราะ พี่ปรีดา คนมาดูสาวน้อยเพราะดีกองเชียร์มือกองครับ เพราะดีเลิศเชียร์มือกองครับ อืม ช่องสอนรามน้ำเพชรครับ หจกกระบี่เดียวดาย อ๋อ สอนรามน้ำเพชร อ่า น้องใหม่เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการแต่ดัน แต่ดัน ดันทุรังไม่ดูทางลมเอาซะเลย ยืนหนึ่งช่อง ยืนหนึ่งช่อง ชชยกับช่องปกวิ่งออกช่องอย่างเร็วเลย เอา เอา เอานะพี่รันว่าใจเย็นๆ พี่รันว่าตอนนี้ อ่า น้องโจเขากำลัง เขา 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 เขาก็ เขา คือไม่รู้นะ เอาอย่างน้อยคือ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน อย่างน้อยลูกสาวเราจะไปเป็นศิลปินเดี่ยว